แกก็ไปแต่เขาไหม ยืนอยู่พุ่น
ไปหนัง
ให้เล็กไปตัดใบ กล้วย มีลายทหารด้วยเหรอ
ตัดใบกล้วยเพื่ออะไร
มันติดอันนั้นเขา มันขึ้นสูง
อ๋อต้นใหญ่นะ
อืม
ก็หลังจากเราทำความสะอาดนะครับผม ฉีดทำความสะอาด ห้องอนุบาลเราเสร็จนะ แล้วก็ตามไปด้วยนะครับผม ฉีดพวก กันเชื้อ ยานะครับป้องกันพวกเชื้อโรคเชื้อราต่างๆเนาะ พวกอยู่ในดินในมะพร้าวละเอียดใน ดินปลูกเรานะครับผมเราต้อง ฉีดกันไว้ก่อนเพราะว่า พวกเยื่อกล้านะครับพวกเนื้อเยื่อต้นเล็กๆนะครับผม มัน อ่อนแอนะครับเราก็ต้อง รักษานะครับ ป้องกันเชื้อโรคของเขาก่อน นะครับ เนี่ย เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะพาไปดู ซองยานะครับซองยาผงยาฆ่าเชื้อเรานะครับ ยี่ห้อนี้ใช้ดีมากเลย ฉีด ถ้า รู้สึกว่าถ้ามีแบบเชื้อรา เห็นเกาะขึ้นตามเนื้อดินน่ะนะครับถ้าเราเอาไป ผสมแล้วผสมน้ำแล้วฉีด นะครับ เชื้อรา ตรงที่เราเห็นน่ะไม่มีเลยนะครับผมหายเลย ก็ถือว่า ดีมากนะครับผม มันเป็นสูตรนะครับ เป็นตัวยาของทางเกาหลีนะครับผมเฒ่าแก่เขาสั่งมาโดยเฉพาะเนาะ เนี่ยก็คือ ตอนที่เราขั้นตอนเนาะขั้นตอนเริ่มแรก ในการ เอาเนื้อเยื่อมานะครับสั่งเนื้อเยื่อหรือว่าสั่ง ชนิดไม้ต้นเล็กๆนะครับผมเราก็ต้องทำแบบนี้ก่อนนะครับไม่ใช่เฉพาะเนื้อเยื่ออย่างเดียวนะครับ ต้นไม้ชนิดอื่นอย่างอื่นที่ไม่ใช่เนื้อเยื่อนะครับก็สามารถทำได้นะครับผม ทำแบบแบบนี้นะครับผมเราก็ต้อง ควบคุม นะครับ พวกเชื้อโรคเชื้อราชนิดต่างๆเนาะควบคุมควบคุมไว้ก่อนนะครับแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาลาม ก็ส่งผลกระทบให้ต้นไม้เรานะครับเนื้อเยื่อเรา เกิดติดเชื้อโรคนะครับก็จะทำให้ ตายได้นะครับสูญเสีย สูญเสียได้ก็ว่าไปนะครับผมโอเคนะครับผม เนี่ยเราจะพา เนี่ยคอยดูนะครับผมฟิโลตัวนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวเจอกันนะครับผมว่า จะเป็นหน้าตาแบบไหนเนาะจะมาแบบสภาพแบบไหน นะครับจะเป็นเนื้อเยื่อเล็กหรือว่าชนิดเล็กขนาดไหนนะครับผม อย่าลืม ติดตามดูนะครับผม
ปานใบพลูบ่งามอีหลีว่ะ
อืมเนี่ย มากี่กล่องทั้งหมดสอง สี่ห้า ทั้งหมดห้ากล่องนะครับผมจะเป็นชนิดเดียวกันหมดเลย ฟิโลมะละกอทอง มาถึงแล้วนะครับผม เออก็จะเป็นตัวนี้เนาะ เดี๋ยวพามาดูนะครับความสมบูรณ์ของเขา
아홉 개,
นี่แหละก็
셋,
แนะนำนะครับอัปเดต
아홉 개.
นะครับถ้า เนื้อเยื่อมาประเภทนี้เนาะเราก็การจัดการนะครับ เราขั้นตอนเราทำยังไงก่อนนะครับเราก็ต้องทำความสะอาด ห้องอนุบาลเราก่อนเนาะ นะครับทำความสะอาดแล้วฉีดยาฆ่าเชื้อ นะครับส่วนยาฆ่าเชื้อเนี่ยเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะให้ดูแล้วกัน อาจจะเป็นตัวนี้นะครับผม
그건 두 개씩이야?
เอ้ยแป๊บนึงครับ
나만
เนี่ยเราจะทำความสะอาดนะครับฉีดเข้ากับอ่า
스물일곱 개씩 몇
อ่าโรง อนุบาลของเราเนาะฉีดตาม เนื้อดินปลูกนะครับตามกระถางแล้วก็ตามพื้น
เต็มมันอ่ะ
นะครับ ให้ทั่วเลยนะครับผมจะเป็นยาตัวนี้ ตัวนี้ดีมากเลยนะครับผมฉีด พอเราฉีดใส่เนื้อมะพร้าวเนื้ออะไรนะครับพวกลาพวกอะไรที่มี ที่มีให้เห็นอยู่แล้วนะเราฉีดแล้วหายเลยนะครับถือว่าดีมาก ก็เป็นยาสูตรทางเกาหลีเขาเนาะวันนี้ เก็บไว้ก่อน ก็ผสมละลายน้ำนะครับตามอัตราส่วนเนาะจากครึ่งคอปนะครับครึ่งแก้วคอป ก็ใส่น้ำประมาณสักห้าลิตรสี่ลิตรห้าลิตรก็ใช้ได้ เอาใช้พ่นใช้ฉีด ไม่รู้สั่งจากประเทศไหนไม่รู้นี่ ถามดิ
โอตีวายโอตีวาย 어디서? 네.
อ่า
인 도. 인도.
อันนี้ก็สั่งมาจากอินโดนะครับ สั่งมาจากอินโดนีเซีย อินโดนีเซีย
인도네시아 말고 인도.
<laughs> อินโด
인도.
อินโด
어, 인도네시아 달라.
ตาลาอืมนี่นะครับผม
아.
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ทางเราก็จะได้ปลูกนะครับ ประมาณนี้ ถือว่าถือว่าสมบูรณ์มาก
โอ้ยหักไงเงี้ยเนาะต้น
อืม พอเนื้อเยื่อได้ดีมากเลย นี่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ หนุ่มเล็ก หนุ่มแฟรงค์
ว้าย
จะได้ทำการล้างนะครับ ล้างด้วยน้ำอุ่น ช่วงนี้อากาศมันเย็นนะครับผม เราจะไปล้างในห้องน้ำนะครับ ที่มันมีน้ำอุ่นเนาะ น้ำอุ่นแบบเบาๆนะครับ ไม่ต้องอุ่น ไม่ต้องร้อนมากเดี๋ยวตายถือว่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วจะพ่อบ่ล่ะ ดินปลูก หรือเขาคำนวณหรือเปล่า เอามาแค่หกสิบถาดนี่ดินปลูกโอเคนะครับผมสำหรับ
เก้ายี่สิบเจ็ดหนึ่งสองสามสี่
หนุ่มเกษตรมาไม่ทันนะครับผม
เอาล่าง
หนุ่มเกษตรมาไม่ทันก็เลย
ล่างสองน้ำ
เอ่อไม่ได้ถ่ายนะครับ ในขั้นตอนในการล้างเนาะให้พี่ๆเพื่อนได้ชมเนาะนะครับ เราจะล้างนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ ล้างน้ำสองรอบ
สองน้ำแล้วก็ล่างไอ้น้ำยาฆ่าเชื้อรอบหนึ่ง
นะครับผม อ๋อน้ำยาฆ่าเชื้อด้วย
เออ
อ่าอีกรอบหนึ่ง
เสียไปประมาณสองนาทีแกบอก
อ่ายาฆ่าเชื้อจะเป็นชนิดซองนะครับผม
นั่นน่ะอยู่ในถังอย่างเงี้ยว่าท่านเท่
เป็นเป็นซองเหรอ
เฮ้ยซ่องกันนั่นแหละซ่องว่า
อ๋อที่ลุงเกษตรอ่าให้ดูเหรอครับผมไอตัวยาฆ่าเชื้อที่ว่าเป็นซองเนาะที่เราจะฉีดในเฮาแล้วก็จะมาอ่าฆ่าเชื้อนะครับ เอาพวกนี้แช่น้ำลงเลยวะแฟง
ฮะ
อันนี้เอาต้นไม้แช่น้ำเหรอเอาเนื้อเยื่อแช่น้ำเหรอ
คือบริแซคือล่างเกลียวออกลงสีน้ำใส่เลย
อ๋อ
เอาลงในถังแล้วสีน้ำใส่ล่าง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 สองน้ำ
ก็จะประมาณนี้นะครับผม ล้างให้สะอาดเนาะมาไม่ทันนะครับหนุ่มเกษตรหยุดเนาะก็กว่าจะตื่นได้ก็เกือบเที่ยงเกือบเที่ยงเนาะเนี่ยก็จะปลูกวันนี้ พอเราปลูกเสร็จนะครับ เราจะ ฉีดอีกรอบนึงนะครับฉีดฉีดไอยาฆ่าเชื้ออีกรอบนึงตามอีกรอบนึงแล้วก็ทีนี้ก็จะเอา ปิดเฮานะครับปิด เฮาให้สนิทเลยอบไว้ก่อน สักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับผมถึงจะเอาขึ้นให้ต้นเขาได้แข็งแรงก่อนให้ฟื้นตัวดีก่อนให้ระบบรากนะครับเขา เจริญเติบโตให้ไปได้ดีก่อนนะครับเราถึงจะ เอาขึ้นเพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวเย็นนะครับเราก็ต้องอบไว้ก่อนเพื่อที่จะให้เนื้อเยื่อเราโตไวเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ชมกันนะครับสำหรับ ใครที่สั่งเนื้อเยื่อนะครับก็ทำตาม หนุ่มเกษตรได้นะครับเพื่อ เป็นแนวทางแล้วกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมก็ย้อนเข้าไปดูคลิปอื่นๆได้ด้วยนะครับ การสั่งเนื้อเยื่อมานะครับขั้นตอนทำแบบไหนอย่างไรนะครับผม นำมาแล้วเราก็นำมาล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็โรงเพาะโรงอนุบาลเรานะครับ ก็ต้อง อ่า ทำความสะอาดให้ดีนะครับฉีดพ่น ยาฆ่าเชื้อนะครับเพื่อจะกันพวกเชื้อราชนิดต่างๆเนาะนะครับก่อนที่จะเอามาปลูกปลูกแล้ว แล้วก็จะ ฉีดไปอีกรอบนึงนะครับแล้วก็จะเอา ปิดนะครับปิดปิดอบเลยนะครับผมเพราะว่าที่เกาหลีตอนนี้อากาศก็หนาวเย็นนะครับผม เดี๋ยวจะทำให้ต้นเนื้อเยื่อเรานะครับโตช้าเนาะประมาณนี้นะครับผม ปลูกกันแค่สองคนนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ไปกินข้าวกันหมดแล้วนะครับพนักงานเกาหลี น้องแฟรงค์เรา เนี่ยก็จะเป็นฟิโลนะครับมะละกอทองทั้งนั้นเลย นะครับชุดนี้ สนใจนะครับผมทักทายเข้ามาได้แต่ว่าต้องสั่งเยอะเนาะถ้าสั่งเยอะๆนะแต่ สั่งน้อยๆนะครับตอนนี้ยังยังยังไม่มี นะครับยังไม่มีรายการที่จะส่งน้อยๆนะครับต้อง สั่งอย่างน้อยก็ร้อยต้นสองร้อยต้นขึ้นไปนะถึงจะส่งให้นะครับผม เพราะว่าการส่งลำบากนะครับผม เรือลายปะล่ะแฟง
นี่แหละ หลายจะสิพ่อบ่พ่อหรอกค่ะ กินข้าวแล้วครับ
โอเคนะครับผมถึงเวลาพอดีหนุ่มเกษตรก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าอยากเห็น
พนักงานกินข้าว
การขั้นตอนการทำเนื้อเยื่อแบบไหนอย่างไรนะครับผมก็สามารถเข้ามา ดูหนุ่มหนุ่มเกษตรนะครับ ช่องเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันได้นะครับผมสวนดอกไม้ในเกาหลีใต้นะครับ ก็อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ได้ดูกันนะครับเป็นประจำโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ